สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีนะครับ วันนี้เช้าวันอังคารนะครับ เราเคย อ่าพาไปคืนตู้ลาน LCD หลายรอบแล้วนะครับลานนี้นะฮะเป็นลานที่ เป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะครับ แล้วมีทั้งที่แหลมฉบัง แหลมฉบังนี่ย่อยเป็น ไอ ซี ดี เป็นอะไรมีหลายชื่อเลยนะครับ ที่เคอรี่ก็มีเป็นของเอเวอร์กรีนนะครับเอเย่นนี้เขาใหญ่โตมาก แล้วเขาจะมีรถ อ่าเป็นหัวสีเขียวๆของเขาเองเนี่ยวิ่งทอยตู้ระหว่างแหลมฉบังลาดกระบังก็มีนะครับ แล้วก็วิ่งระหว่างท่าก็มีเยอะแยะมากมายเลยครับลานอ่า LCD ที่ชื่อเต็มๆเขาก็เรียกว่าบริษัทเอเวอร์กรีนนะครับ แต่จริงๆเอเวอร์กรีนมันเป็นชื่อที่แปะอยู่ข้างตู้อยู่แล้วมันเป็นเอเย่นตู้เอเวอร์กรีนนะครับลานนี้ตัวย่อของเอเวอร์กรีนก็คือ อี เอ็ม ซี นะครับ เวลาเรารับตู้เราเขียนตัวย่อก็ได้นะครับ อี เอ็ม ซี นะครับ ลานนี้นะครับ ก็ลานเอเวอร์กรีนนะครับ อยู่ในอ่าถ้าเป็นในกรุงเทพนะเอเวอร์กรีนรับได้สองที่นะครับ ก็จะมีอ่าที่หน้าท่า ชื่อลาน ที่หน้าท่าชื่อลานอะไรจำไม่ได้มีเอเวอร์กรีนอยู่ท่าหนึ่งแล้วก็ที่นี่ ตรงลาดกระบังนะครับ ก็คือมีประตูสามกับบริษัทเอเวอร์กรีนหรือที่เขาเรียกกันว่า LCD นะฮะมันจะแยกกัน ก็คือถ้าจะรับตู้เปล่าส่วนมากแล้วเกือบเกือบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะรับที่ลาน LCD อ่าแต่เวลามาคืนตู้หนักก็จะให้เขาก็จะเขียนว่าถ้าใบ booking นะครับก็จะเขียนว่ารับตู้เอเวอร์กรีนคืนเอเวอร์กรีนนะครับก็คือรับที่ LCD เราจะเข้าใจเอาเองว่าเวลาคืนมาคืนที่ประตูสามนะครับเพราะเขาเป็นบริษัทเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้พาเข้าไปรับตู้นะครับอ่าถ้าเป็นพวกบรรจุอาหารนะครับ รับได้แค่แปดโมงถึงห้าโมงนะครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ อะไรที่เป็นอาหารนะครับบรรจุอาหารนะ พวกชื่อที่เป็น food food อะไรพวกนี้พวกอาหารนะรับได้แต่กลางวันนะครับ แต่ถ้าเป็นอื่นๆนะครับลานเอเวอร์กรีนทำงานได้ดีมากครับ รับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเค เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศ ที่เอเวอร์กรีนครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งไลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอาย
นี่นะครับ นี่นะครับทางเข้า อ่าที่นี่ห้ามผู้โดยสารเข้านะครับ แต่เขามีที่พักพิงนะ เดี๋ยวเขาจะตรวจรถนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ อ่า ให้ผู้โดยสารลงไปนั่งตรงโน้นนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ บรรยากาศต่อแถวนะครับ บรรยากาศลานเอเวอร์กรีนหรือลาน LCD นะครับ บริษัทเอเวอร์กรีนนะครับ แต่ชื่อลานเขาเรียกว่าลาน LCD นะครับ ที่นี่หลังๆผมเห็นมีเอเย่นวันเอเย่นเคไลน์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นขวามือนะ แต่จริงๆร้านนี้นะครับ จริงๆเลยแต่ก่อนนะครับเขาทำแค่ของเอเวอร์กรีนนะผมไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันมีร้านเอ่อเอเย่นอื่นมาปน ได้ยังไงนะครับพวกเอเย่นวันพวกอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำเพิ่มก็ได้นะครับ แต่อ่าโอเคแต่วิ่งมาก็หลักๆก็คือ อ่าได้มารับตู้ที่นี่ก็คือรับแค่เอเวอร์กรีนตอนนี้มีตอนนี้สองแถวนะครับ สองอ่าที่นี่เขาจะทำงานสองแถวอยู่แล้วปกตินะครับทำงานสองแถวอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคืนตู้เยอะๆนะครับ เขาก็จะเปิดแถวสามตรงนี้นะครับ ขึ้นไปส่วนมากแถวสามเนี่ยฮะเขาจะมีหลังๆนี่จะมีรปภยืนดักข้างหน้านะครับ แล้วก็ให้ให้ต่อแถวขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วก็ให้แซงขึ้นไป พอแซงขึ้นไปนะครับ ก็ ให้ไปจอดแล้วให้เดินไปยื่นใบงานได้นะครับ เพื่อป้องกันคนที่ไม่ได้เข้าแถวหรือไม่ได้เข้าทางนี้นะฮะเขาก็จะมีรปภคอย อำนวยความสะดวกอยู่ตรงโน้นนะครับ ตรงที่แห้งๆตรงนั้นนะฮะก็มีแถวสาม ก็สังเกตง่ายๆครับถ้าเข้ามาถ้ารถน้อยๆประมาณนี้ถือว่ารถน้อยนะครับ ก็ให้เข้ามาต่อแถวปกติหางเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ หางเปล่ามีตู้ก็มาต่อด้วยกันเนี่ยแหละ แต่ถ้าวันไหนรถเยอะๆเขาก็จะให้หางเปล่าขึ้นแถวใหม่นะครับ อ่ามิฉะนั้นแล้วหางเปล่าอยู่แถวนี้จะดีสุดนะฮะถ้าอยู่แถวซ้ายจะออกขวาไม่ได้ แต่ถ้าเราอยู่แถวนี้สมมุติว่าอ่าเขาอยากระบายรถหรือรถมันเยอะเกินไปนะครับเขาก็จะให้ขึ้นไป ตรงนู้นนะครับ เราก็เดินไปยื่นใบงานได้ แต่ถ้าไม่มีการเรียกอย่างนี้ก็ไปก็ยื่นใบงานไม่ได้นะครับ ต้องวนมาต่อใหม่ <laughs> อ่าวันนี้ถือว่ารถไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผมประมาณคันที่เจ็ดนะ ประมาณคันที่เจ็ด เดี๋ยวเราซื้อตั๋ว ใบงานเราเตรียมให้เรียบร้อยนะครับ เราซื้อตั๋ว อ่าเราเตรียมใบงานมาแบบนี้นะครับ โอ้มองไม่เห็นหรอก แล้วก็พร้อมเงินนะครับ ตู้สั้นก็จำราคาไม่ได้ละ เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเสร็จเราก็ไปติดต่อที่ตู้ ซี วาย นะครับ จะเป็นคืนตู้หรือจะเป็นรับตู้ก็ติดต่อที่ตู้ ซี วาย เขาจะมีออฟฟิศตู้ ซี วาย อยู่นะครับ แต่นี่เรารับก็เดี๋ยวเราไปติดต่อตู้ ซี วาย แล้ว ซี วาย ก็จะบอกว่าไปเอาตรงไหนนะครับ แล้วก็เราก็ไปรอจุดๆนั้นนะฮะบางทีก็ต้องไปบอกท็อปอีกทีนึงนะฮะบางทีท็อปเขาไม่เข้าใจว่าคันไหนเอาตู้ไหนก็ต้องไปบอกเขาท็อปหรือถ้าเป็นตู้สั้นก็จะเป็นโฟล์คลิฟต์นะครับ ยก แล้วก็พอยกตู้ใส่หางเสร็จเดี๋ยวถอยเข้าไปตรวจสภาพหรือที่เขาเรียกว่า survey ตู้นะครับ แล้วก็มาต่อแถวออกตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้นะ นี่นี่ตรงนี้เลย ตู้เล็ก ๆ เนี่ยนะครับ เป็นการต่อต่อแถวรับซีลนะครับ ตรงนั้น โอเค เดี๋ยว สายชมเรื่อยนี่ก็คือขยับกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้สิบโมงกว่า วันนี้เราออกมาสายนิดนึงนะครับ วันนี้ก็ผิดแผนนิดนึงนะฮะ ก็เขาบอกว่าตู้ช็อตนะ ตู้ช็อตก็คือตู้ไม่มี อ่า พอตู้ไม่มีเขาก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อตั๋วแล้วกัน ให้ไปหา ซี วาย ก่อน อ่า ติดต่อดูที่ว่ามีตู้ไหมลองมีตู้แล้วค่อย อ่า ไปทำตั๋วที่หลังหมายหมายความว่าอาจจะเอาตู้ขึ้นหาง survey ตู้อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไปซื้อตั๋ว เพราะว่า ความหมายคือตู้อาจจะไม่ได้ไงอาจจะไม่มี เนี่ยเราเอาตู้สั้นเราก็ยกตัวนี้ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวปกติแล้วนะครับก็ อ่าเราต้องซื้อตั๋วติดต่อ ซี วาย แล้วมายกตู้แล้วก็ survey รับซีนะครับแต่วันนี้ก็ ผิดแผนนิดนึงก็คือตู้ค่อนข้างมีปัญหานะครับ ตู้น้อยตู้ช็อตนะฮะเขาก็เลยบอกว่า ให้เรามาดูว่ามีตู้ไหม ตู้สภาพได้ไหมนะครับแล้วได้แล้วค่อยไปติดต่อ survey แล้วก็ อ่าค่อย ไปซื้อตั๋วที่หลังนะครับ เดี๋ยวโอเคนะวันนี้ ที่จะจอดอยู่นั่นนะน่าจะเป็นรอตู้หมดเลยอ่ะ เอาเรื่องอยู่วันนี้ เนี่ยอย่างเคสใบนี้นะครับ ก็น่าจะสภาพไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆว่าไป survey แล้วบรรจุสินค้าอะไรที่อาจจะ ของไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องวนมาเปลี่ยนนะ โอ้ นี่ก็เป็นเพื่อนๆที่จอดรอตู้กันนะครับ เพราะว่าบางทีเขาเอาตู้เกรดดีๆนะฮะเกรดสวยๆอะไรเงี้ยตู้มันยังไม่มีเขาก็เรียกว่าตู้ช็อตนะครับ อันนี้ทางท็อปเราได้ติดต่อท็อปแล้วนะฮะเดี๋ยว อ่าแกบอกว่าจอดอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวแกใบไหนที่พอได้เราเดี๋ยวแกจะยกให้นะครับ คันนี้เขาเอาสองใบสแกนเนียนะครับ ก็ดูไว้อ่าทำคล้ายๆว่าบอกวิธีนะครับว่าเข้ามายังไงนะฮะติดต่อ ซี วาย เสร็จก็มาติดต่อท็อปอีกทีนะบางทีถ้าไม่มีรถเลยเนี่ย ท็อปหรือโฟล์คลิฟต์เขาจะเข้าใจอยู่ว่าเราเอาตู้อะไรยังไงเพราะว่า ซี วาย เขาจะบอกบอกนะครับแต่ว่าถ้าเคสรถเยอะๆแบบนี้ติดต่อโฟล์คลิฟต์หรือท็อปอีกทีนึงนะฮะเพราะว่าเขาไม่สามารถรู้ได้ว่า คันไหนยังไงนะมันเยอะนะฮะเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะ คันนี้ก็น่าจะรอเปลี่ยนคันนี้ก็น่าจะรอตู้นะครับจุดตรงนี้น่าจะรอตู้สั้นหมดเลย สยาก็รอตู้สั้นแต่ วันนี้รับตู้ไปบรรจุอ่าน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มไก่นะครับหรือน้ำปลาอะไรพวกนี้นะครับ ที่คลองหลวงนะครับ เดี๋ยวเราได้ตู้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูตอนจุด survey ตู้เลย ตู้แล้วนะครับ ตู้สั้นนะครับ ก็โฟล์คลิฟต์ยกให้นะฮะ ซี วาย ขับเองเลยนะครับก็เดี๋ยว อ่าต้องไปต่อแถว survey นะคิดว่าน่าจะเป็นแถวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ชัวร์เลย <laughs> แถว survey นะครับ อ่ะเดี๋ยวต่อแถว survey กันอีกสักหน่อยนะครับ ก็ขยับแถวมาเรื่อยๆนะครับใกล้จะถึงที่สเวย์แล้วนะ ขยับแถวมาเรื่อยๆนะครับรถเยอะนะครับต้องทำใจนิดนึงแต่เขาน่าจะทำ งานผ่าเที่ยงให้นะครับไม่ติดเที่ยงนะ ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะกำลังตั้งลำถอยตั้งลำถอยและสเวย์ได้ทีละเจ็ดแปดคันนะครับแต่ต้องต่อแถวกันเข้าไปนะครับโอเคแล้วนะครับอีกหนึ่ง สอง สาม สี่เราคันที่สี่นะครับ แล้วก็จะถอยไปตรงโน้นนะฮะตรงที่เพื่อนๆเขาถอยไปสเวย์นะครับ ต่อแถวมา คันที่สองแล้วครับเห็นพี่คันนี้นะครับแกบอกว่าคันนี้มามาเซกเห็นแกว่าอยู่นะเมื่อกี้นะ ไม่รู้จริงเปล่า เห็นแกว่าให้ไปต่อแถวไม่รู้ยังไงแต่แต่จริงๆถ้าถ้าเป็นการเปลี่ยนตู้ก็ ก็วนมาได้ นะผมเห็นแกว่านะ เพราะว่าเขาต่อแถวมานะ ก็แถวยาวอยู่นะเดี๋ยวดูที่กระจก ก็แถวยาวอยู่นะครับก็ต่อแถวมา อ่าแกเหมือนว่าคันนี้มาแซง ประมาณนั้นมั้งฮะเพราะว่ามันต้องต่อแถวเข้านะครับเราต้องรักษากฎกติกาเนาะแต่ไม่รู้จริงไหมนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าถ้าเราอ่าสเวตู้แล้วไม่ผ่านนะครับถ้าเราจะต่อแถวใหม่มันก็ใช้เวลานานนะเนาะเราก็สามารถคุยกับ survey แล้วก็อาจจะขึ้นมาก่อนได้ไม่ต้อง ต่อแถวรอบใหม่นะเพราะเราต่อมาแล้วรอบนึงแต่แต่ถ้าเคสอ่าได้ตู้มาก็ต้องต่อแถวนะก็เป็นต่อแถวเดียวเนาะ ตามกฎนะครับ โอเคไปแล้วน่าจะวนมั้ง ถ้าถ้าแกแซงจริงๆแกต้องวนไปต่อนะครับเพราะว่าเพราะว่าพี่คันนี้แกไม่ยอมนะเพราะว่าแกต่อแถวมาผมก็ต่อแถวแกมา น่าจะใช่เอ้ยไม่คันนี้มันวนเปลี่ยนนี่หว่า คันนี้วนเปลี่ยนคันนี้วนเปลี่ยนผมจำได้เมื่อเช้าเจอไปรอบนึงแล้วไม่ได้แซงนะคันนี้ เอาวนเปลี่ยนวนเปลี่ยน วนไปเปลี่ยนมา อ๋อถ้าวนไปเปลี่ยนมาก็สามารถขึ้นมาก่อนได้เลย เพราะว่าต่อแถวอีกรอบนึงไม่ไหว แต่ก็ต้องคุยกันนะครับบางทีต้องบอกเขานะครับ ก็ทาง LCD เองนะครับก็เห็นว่ารถเยอะก็มีการระบายนะครับก็คือไม่ไม่เบรกนะครับ ก็ยังสเวย์ทำเรื่อยๆนะ ไม่เบรกไม่เบรก ถ้ารถเยอะ ก็ ถึงคิวเราแล้วนะแต่ต้องรอสองคันนั้นถอยเสร็จก่อนนะครับ ขอไปตั้งลำรอนะก็จะเข้าช่องสเวย์ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคันประมาณหกคันนะครับ อ่าใบท้ายก็ถอยไปอ่าชนตรงที่เขากั้นล้อเลยแล้วแล้วก็เปิดตู้สเวย์ส่วนใบหน้าเราก็เปิดตู้รอนะครับเดี๋ยวทางสเวย์เขาจะลงมาตรวจสภาพนะครับถ้าใครรับสองใบ ก็จะใช้ลักษณะถอยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู บรรยากาศการถอย ของสองคันนั้น Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะที่ผมบอกว่าไม่พักเที่ยงเขาพักนะครับผมเดินไปถามแล้ว เขาพักเที่ยงอยู่ อันนี้แถวยาวเลย เขาน่าจะพักแป๊บเดียวนะครับเห็นเริ่มรถเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวก็จะมี คันที่จะถอยเข้านะครับช่องนี้มันว่างช่องหนึ่งแล้ว ก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับเพราะว่าเขาน่าจะพักกินข้าวแป๊บเดียวนะครับก็เริ่มสเวย์แล้วก็เริ่มถอยออกเดี๋ยวจะมาดู step การถอยของแต่ละคันกันแล้วกันนะ ช่วงช่วงรอ คันนี้ยังไง อ๋อเกะกะเขาเขาเลยเอาออกนะครับเดี๋ยวมาแล้วนะตัวนี้เป็น Isuzu จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์นะครับจะถอยเข้าช่องนี้นะช่องที่เหลืออ่าแนะนำว่าตั้งลำให้ตรงนะครับแล้วก็ถอยดีฝ่านะครับไม่ต้องไปถอยพับถอยหักนะครับเพราะว่ามันจะ อันตรายกับรถคันอื่นนะ อ่าเดี๋ยวดู step การถอยนะครับตัวนี้ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ลากหางสามเพลานะครับไม่มีหมวกไม่มีสเกิร์ตก็ดูแปลกๆหน่อย คันนู้นออกอีกคันหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะมี Isuzu จี เอ็กซ์ แซด ฝั่งโน้นอีกคันหนึ่งถอยเข้าช่องตรงนั้นมันมีรถออกอีกคันหนึ่งแล้ว ตรงนั้นนะครับมันจะมีช่องว่างอีกช่องหนึ่งอ่าเดี๋ยวดูคันนี้ก่อน นี่นะ ก็ถ้าไม่ถนัดก็ใช้การแงะมองเอานะครับ ถ้าถนัดก็มองกระจกก็พอนะ ก็ถ้าเป็นผมก็จะเอาที่ว่าถนัดฝั่งที่เรามองเห็นชิดเออโทษทีครับชิดฝั่งที่เรามองเห็น ให้มากที่สุดนะครับมันจะเป็นการง่ายเนาะ นี่นะครับ คนนี้ก็น่าจะอายุน้อยกว่าผมนะเมื่อกี้คุยกันอยู่ ประมาณนี้นะครับ สเต็ปการถอยก็ถอยตรงๆเนาะตามลานตู้นะครับก็ง่ายๆเราอย่าไปหักอะไรให้มันยากนะอีกคันหนึ่งฝั่งโน้นก็เป็น Isuzu จี เอ็กซ์ แซด เหมือนกันสามหกศูนย์ลากสะลากลากสองเพลาหางก้างคันโน้นนะครับ แล้วกำลังถอยเข้าไปสเต็ปประมาณนี้นะ ถอยไปก็เขามีที่หนุนล้อให้อยู่แล้วนะครับพอล้อชนที่หนุนล้อก็คือโอเคนะ ระวังนะครับถอยตรงๆระวังซ้ายขวาสเต็ปประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวตาเราอาจอาจไม่ได้อาจไม่ได้ถ่ายเนาะตอนเราถอยอะนะเราก็จะถอยคล้ายๆเขาแบบนี้แหละ ก็สเต็ปประมาณนี้ อ๋อ ก็มองซ้ายมองขวานะครับซ้ายก็ห่างอยู่ ขวาก็ได้อ่ะถอยไปเลย ก็มองเรื่อยๆนะครับ เบี้ยวนิดนึง ของผมมีถ้ามีบางฝุ่นก็มันจะถอยไปเหยียบปูนเนาะเราก็ค่อยๆหยอดๆไปแล้วกันนะ มันเหยียบแรงเดี๋ยวบางฝุ่นขาด เอ้ยโอเคเดี๋ยวลงไปสเวกัน ตรวจสภาพผ่านหรือ survey ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรับซีลนะครับ ก็เขียนเบอร์ตู้ ใส่ในใบ อี อาร์ ที่ survey เขาให้ไปแล้วก็ไปยื่นรับซีลนะครับ นี่คือแถวต่อ survey นะวันนี้รถจะเยอะนิดหน่อยนะครับผม ข้างหน้าเรานี่ก็จะเป็นแถวต่อแถวรับซีลนะครับ เดี๋ยวตอน รับเราอาจจะไม่ได้ ถ่ายนะครับ นี่เป็นแถวรับซีลนะ เรารับซีลเสร็จแล้วนะครับก็คือรับตู้นี้นะครับ พอดีตู้ทางขวามือเขาช่วยปล่อยซีลนะครับ ก็เดินผมต่อแถวแล้วก็เดินไปรับซีลเรียบร้อย ก็ได้ทั้งสอง ตู้นะครับ ถ้าตู้นี้ก็ต้องต่อแถวไป นะครับ เดี๋ยวเราก็นี่ก็คือแถวที่เขามายื่นรับตู้ แล้วก็คืนตู้นะเนี่ยแถวเนี้ยที่ผมบอกว่าแถวสามเขาจะตั้งขึ้นมาเนี่ยครับจะมีรปภเขาดูแลอยู่นะครับแถวสามเนี่ยเขารับตู้กัน เดี๋ยวเราวิ่งออกได้เลยนะครับ เราก็แยกเอกสารให้ยามหรือให้รปภนะตรงทางออกนะ แล้วก็ออกได้เลย ก็ step ของเอเวอร์กรีนก็ง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับสุริยาพาบรรทุกวันนี้พามารีวิวลานตู้ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ หรือยังไงก็เพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ใหม่ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็จะถ่ายลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศวันนี้พาชมบรรยากาศลานตู้ LCD นะครับ เราเคยรีวิวหลายรอบแล้วแต่รอบนี้เราบอก step ของการมารับนะครับ ก็เดี๋ยววิ่งออกได้เลยนะครับ ทางเข้าทางออกเป็นทางเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวรปภเขาก็จะตรวจเอกสารนิดๆหน่อยๆนะครับ ไอ้ที่เราเห็นขวามือนั่นเป็นแถวนะ ก็วันนี้รถก็ แถวก็ค่อนข้างเยอะอยู่ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สุริยาพาบรรทุกนะครับสำหรับวันนี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีครับ